เปิดเพลงฟังขณะทำงานบัญชีด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคอ่ะคุณมาถามว่าอะไรครับ
หนูจะถามว่าเหมือนกับบริษัทนี้ใช่ไหมเขาซื้อเกี่ยวกับเบียร์เกี่ยวกับเหล้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะต้องลง
เบียร์เกี่ยวกับเหล้าอ่ะโอเคถามว่า
ใช่ค่ะ ต้องลงบันทึกบัญชีเป็นค่าอะไรค่ะ
โอเคคุณคิดว่าจะลงเป็นค่าอะไร มีบิลซื้อเบียร์ซื้อเหล้า เกี่ยวข้องกับ กิจการนี้ไหมคุณคิดว่ายังไงบ้าง
น่าจะไม่เกี่ยวข้องค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าน่าจะเอามาเป็นส่วนตัวมากกว่าเพราะว่าไม่เกี่ยวกับกิจการ
อ้าวโห เหรอแล้วคุณก็ต้องไปดูว่ากิจการของเขาทำอะไรประกอบกิจการอะไรถึงต้องซื้อเบียร์ซื้อเหล้าบางทีก็เป็นร้านอาหารซื้อเบียร์ซื้อเหล้ามามันเกี่ยวกับกิจการนะ
ค่ะ
อ่ะคุณตอบได้ไหมตอนนี้คุณรู้ไหมว่าคุณทำ เอกสารบัญชีให้กับธุรกิจทำอะไรครับ
อืมเป็นเครื่องจักรประมาณนั้น
เป็นเครื่องจักรเหรอซื้อเบียร์ซื้อเหล้าก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะแต่ว่าเราอาจจะประเมินได้ไหมว่ามันอาจจะเป็นค่ารับรองไหมอ่ะแบบพาลูกค้าไปกินไปดื่มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
หรือซื้อมาเลี้ยงในงานอะไรต่างๆในกิจการอะไรอย่างเงี้ยปีใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณเดาว่ายังไงได้บ้าง
น่าจะประมาณนั้นได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยชื่อบิลเป็นชื่อของบริษัทหรือชื่อของกรรมการ
เป็นซื้อกับชื่อบริษัทค่ะหนูก็จะลงบันทึกเป็นบัญชีเป็นค่ารับรองค่ะ
เป็นค่ารับรอง
ใช่ค่ะ
สำหรับเลี้ยงรับรองลูกค้าหรือบุคคลภายนอกที่เข้ามา
ใช่ค่ะ
ทำการติดต่อใช่ไหมฮะคุณมองว่าอย่างนั้น
ค่ะ
มีโอกาสจะเป็นอย่างอื่นได้ไหมคุณว่า
อืมน่าเออประมาณค่าใช้จ่ายต้องห้ามประมาณนั้นก็ได้
มันเป็นอาจจะไม่เกี่ยวกับกิจการก็ต้องลงเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้าม
ใช่ ค่ะ
หรือจริงๆแล้วเบียร์เหล้านี้มันอาจจะเกี่ยวข้องกับกิจการในการเลี้ยงรับรองนะ
ค่ะ
แล้วคุณจะทำไงต่อครับตอนนี้คือเจ้าของสำนักงานไม่อยู่คุณคิดว่าบิลใบนี้คุณจะวางกองไว้ก่อนไหมหรือคีย์ลงไปเลยหรือจะคีย์ด้วยชื่ออะไรหรือใช้บัญชีพักอะไรยังไงบ้างเบื้องต้น
เบื้องต้นหนูก็ จะลงเป็นค่ารับรองค่ะถ้าผังไม่มีค่ารับรองก็จะลงเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามค่ะ
อ๋อดูที่ผังด้วยมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
เพราะว่ากิจการนี้นี่เขาต้องมีผังมาก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ
มีค่ารับรองหรือมีค่าใช้จ่ายต้องห้ามอะไรยังไงบ้างไหมใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะโอเคงั้นตอนนี้คุณจะลงว่า
จะลงเป็นค่ารับรองค่ะ
ดูผังยัง
ดูแล้วค่ะ
ดูแล้วมีหรือไม่มี
มี มีค่ะ
มีคุณก็เลยจะลงว่า
ค่ะ เป็นค่ารับรองค่ะ
เป็นค่ารับรองอ่ะทำเลยครับแล้วตอนที่คุณคีย์เสร็จแล้วนี่คุณจะทำยังไงต่อครับให้เกิดความเชื่อมั่นว่าที่คุณคีย์แล้วมันถูกหรือมันผิด
เออก็อาจจะดูได้จากว่าเออเขาบันทึกค่าใช้จ่ายเคยบันทึกบริษัทนี้ลงเป็นค่าอะไรบ้างอะค่ะไปตรวจได้ค่ะ
อ๋อดูตัวอย่างเก่าก่อน
ค่ะ
จะมีโอกาสได้ถามเจ้าของสำนักงานบัญชีไหมวันนี้เจ้าของสำนักงานบัญชีเขาไม่อยู่จะโน้ตไว้ไหมหรือยังไงคืออยากจะรู้ลักษณะพฤติกรรมของการทำงานของคุณไง คุณจะทำยังไง
ก็ถ้าสงสัยแล้วก็ได้เจออาจารย์ก็จะสอบถามค่ะ
ถ้าไม่เจอ
แล้วก็จะมีพี่พนักงานอีกคนหนึ่งอะค่ะก็จะสอบถามค่ะ
อ๋ออ๋อจะสอบถามรุ่นพี่ด้วยนะอ๋อโอเค
ค่ะ ค่ะ